สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราสองคนจะมาที่ไหนกันคะ
จะมาที่ฮงเติ้งหลงค่ะ
ซึ่งเป็นร้านอาหารจีน ซึ่งมันจะไม่ใช่อาหารจีนที่ทุกคน
คาดฝันไว้
ใช่คาดฝันไว้คือถ้าเรา นึกถึงอาหารจีนเนี่ย เราจะนึกถึงพวกแบบติ่มซำเป็ดปักกิ่งหูฉลามอะไรอย่างนี้ไหมแต่ว่า
ใช่ใช่
แบบถ้าเราอยากกินแบบอาหารธรรมดาธรรมดา
จีนแบบพื้นบ้านเหมือนเวลาเรานึกถึงเมนูอะไรคิดไม่ออกเราก็จะกินกะเพราไก่ไข่ดาวถูกไหม
ใช่เมืองจีนก็มีแบบนั้นเหมือนกันเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปกินกันวันนี้
กะทิตรงนู้นเลย
กินแล้วนะ
3
ไปกิน
2 1
คือแบบตัวจะพุ่งแล้ว
ไป
<laughs> กินแล้วนะ
อันนี้เป็นเมนูแกงกัวฮวาชายนะคะก็จะเป็นเมนูผัดผักแต่ว่าเขาไปทำเป็นหม้อไฟก็เหมือนเป็นกินผัดผักที่ร้อนอยู่ตลอดเวลา
มันหอมอ่ะ มันหอม
มันมีความแบบใส่กระเทียมกับพริกแห้ง
เฮ้ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เข้าไป
ผมไม่เชื่อผมต้องชิมบ้าง
ชิมชิมเป็นไงบ้าง
อย่างนี้เลย
<laughs> มันอย่างนี้ตรงไหนอ่ะ มันต่างกับที่เรากินยังไง
กลิ่นหอมว่ะ
กลิ่นมันหอม
อะไรกันแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อันนี้ มาแล้วหนึ่งอย่าง อันนี้คือ โฟกัสปะ
มัน
ไม่โฟกัสอีกแล้ว
นะ
จบเลย ชิมดีกว่า เปรี้ยวหน่อย อ่ะอันนี้คือไก่ผัดพริกเกลือ โฟกัสไหม
จริงๆมันจะต้องเป็นแนวแบบ
อร่อย
อร่อยทุกเมนูเลย
อร่อยจริงป่ะผมไม่เชื่อ
จริงชิม ชิมชิม
ต้องลองชิม
มันหอมพริกไทยอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยว่ะ
อร่อยไหม
เออ
มันเหมือนน่ะเหมือนกินขนมถุงๆอ่ะ
แล้วว่ามันรสชาติเหมือนปูไทย
อร่อย
มีของปูไทยมีของปูไทย
จริงๆพวกอาหารพวกนี้เราเป็นอาหารที่แบบเหมือนเรากินได้ทุกร้านเลยนะมีทุกร้าน
ไปที่จีนเดินไปไหนอ่ะก็มีเมนูพวกเนี้ยอยู่ในร้านข้างทาง เนื่องจากตากล้องยังไม่เคยกินเลยแล้วให้ตากล้องเป็นคนให้คะแนน
จริงๆตากล้องเนี่ยโตมาจากเยาวราชนะตากล้องเนี่ย
<laughs> ไม่ก็อย่างเยาวราชกับที่จีนมันไม่เหมือนกันปะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ใช่ไหมใช่ไหมถูกไหม
ถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยส่วนตัวก็ยังชอบเสี่ยวหลงเปาอยู่กับอันนี้เมนูนี้เลย
เสี่ยวหลงเปากับอันนี้แล้ววิวอ่ะ
เราชอบผัดผัก
เอาผักก็ชอบนะ
เออหลังนี้ก็เด็ด
อันนี้มันก็หอมดี
ขอนิดนึง
อันนี้คือซาลาเปาทอด
อันนี้คือ
เรียกว่าเซินเจียนเปา
เซิงเจียนเปา กินแล้วนะคะ
วิธีกินไม่มี
กินปกติได้หรอ
เคี้ยวเลย กินปกติใส่ปากเลย คล้ายๆเสี่ยวหลงเปาแต่ว่ามันจะเอาไปทอดครึ่งนึงเวลาทอดเขาจะปิดฝาด้วยให้มันแบบมีความ
อบไว้
กรอบด้วยแล้วก็มีความนุ่มด้วยอารมณ์แบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
อืม
ชอบจริง
อร่อยไหมโอ้ยงั้นกินเยอะๆเลย
ไม่เคยกินใช่ปะ
เรากินบ่อยแล้วเราก็เลยรู้สึกแบบว่าไม่นี่มากมั้งแต่ว่าถ้าคนที่ไม่เคยกินอาจจะแบบรู้สึกว้าวก็ได้นะอันเนี้ยคือที่เมืองไทยไม่ค่อยมีใครทำ
อ๋อไม่ใช่เปลือกของปลามากกว่าไม่ค่อยมี
ส่วนมากจะเจอ ไม่งั้นก็จะเห็นเป็นซาลาเปาทอดที่เป็นแบบไส้ครีมทอดอะไรอย่างงี้ไปเลยซึ่งแบบว่ามันไม่ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
ชื่อเมนูอะไรนะขอดู
เติมเจียนเปา
เติมเจนเปล่า เหมือนแกล้งอ่ะจริงๆไม่ใช่ไม่ได้แกล้ง
ภาษาไทยก็ซาลาเปาทอดนี่แหละ
อันนี้พี่คะอันนี้ชาอะไรอะคะ
คือจำไม่ได้
เอาหาเลย
โอเคไม่เป็นไร
จำไม่ได้น่าจะต้องเป็นชาดาดีดา
เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยมันไม่ดำนะมันเหลือง กาขึ้นวะ
ต้องมาแล้วล่ะ จิตจิตจิต มาก็กล้ากล้า
เล่นมุกปากบารมีกัน
ตอนนี้พิธีกรทั้งสองคนเป็นไรฮะ
ท้องแตก
อืดแล้วว่าง่ายๆนี่ขนาดยังกินแบบ
ก็มันแบบ
เหลืออีก 30%
อันนู้นก็อยากกินอันนี้ก็อยากกินก็สั่งมาเยอะอ่ะ
คือสายอืด
เรามาดูค่าเสียหายวันนี้แทนแทนแทน
ค่าเสียหายวันนี้
ภาษาเอฟเฟกต์
สั่งมาประมาณ1
ตาเหลือก
2 3 4 5 6 7 8 9 10 10อย่างเลยวะเนี่ย
ไม่รู้ตัว
10 เมนู 10 เมนูนะคะ
มากันกี่คนนะ
1,050 บาท ไหนไหนให้คะแนนซิโดยรวม
โดยรวมให้คะแนนเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
หรือตอนที่เขารีเองครับ
เราว่าถ้าให้คะแนนความอร่อยเราให้8 เต็ม 10นะ
เราก็ให้ประมาณ8เหมือนกัน ถือว่าผ่านอยู่ไหม
มีความเหมือนอาหารจีนที่เราเคยไปกินมาแต่ว่าก็มีบางเมนูที่มันมีความ
ใช่ บางอย่าง
แบบน่าจะเป็นสูตรเฉพาะของร้านเองอะไร
ไม่แล้วแต่คนชอบด้วยแหละแต่ถ้าเป็นเราเราให้ประมาณ8เหมือนกัน
เป็นไงคะตากล้อง
ไว้เดี๋ยว
อร่อยมาก
ตากล้องให้กี่คะแนนถ้าเป็นตากล้องอ่ะ
8.5
8.5
8.5
แต่ถ้าเป็นตัวอะไรนะตัวนี้เลย
เติมเตียงเปา
อะไรนะ
ซังยังเมานี่คือ ผมให้เลย
เซียนเปา
เติมเงียงเมา
เอาไปเลย10
โอ้
เอ้ย
ตากล้องให้ 10
10.10 ไปเลยจ้า
ไม่ใช่อะไรไม่เคยแดก
<laughs> โอเค
ตื่นเต้นบวกความตื่นเต้นไปให้อีก
โอเคงั้นวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกัน EP หน้าจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้บ๊ายบาย